คู่ที่2เป็นการพบกันระหว่างกรังปรีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับนั่นสิทธิชัยส.เดชะพันธ์ในพิกัด118 ปอนด์ กรังปรีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนะครับเป็นมวยนะครับลูกหลานหรือว่าญาติเครือญาติของทางด้าน เมืองไทยพีเคแสนชัยนะครับก็เมืองไทยเป็นคนที่นะครับ เทรนให้แล้วก็นำมาซ้อมนะครับที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมถือว่าเป็นเพชรเพชรงามนะครับเป็นมวยแห่งความหวังของอีกคนหนึ่งครับของค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับในอนาคตอยู่ในช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของเก็บเกี่ยวกระดูกมวยครับ กรังปรีน้อยครับเป็นมวยอายุ16ปีส่วนสูง167เซนติเมตรครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันครับเดิมๆก็ซ้อมที่ บุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่ที่นะครับบ้านของเมืองไทยแต่ว่าปัจจุบันครับได้มาซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับซึ่งในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าค่ายมวย PK น่าเชียร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับในสัปดาห์นี้คู่มวยนะครับมาชก2คนหรือว่า2ตัวนะครับก็คือทางด้าน กรังปรีน้อยและก็ป้อมเพชรนะครับถือว่าวันนี้ทีมงานของ PK มาเยอะแน่นอนครับบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับหลายๆอย่าง นะครับน่าจะคึกเลยครับทางด้าน PK แสนชัยวันนี้ครับดูว่าบรรยากาศต่างๆนี่ไม่เป็นรองแน่นอนครับกรังปรีน้อยครับก็เป็นมวยเข่าครับประเภทเปิดเกมครับออกทรงคล้ายๆเมืองไทยนะครับก็ประเภทเปิดเกมครับมีศอกนะครับแล้วก็มีลูกเข่าครับประเภทเข่าปั๊มรัดฟัดตีนะครับถือว่าคีบได้สวยงามนะครับมีลูกขวางที่บิดออกข้างแล้วก็นะครับคอยแทงเข่าคอยตีเข่านะครับหัวจิตหัวใจดีครับร่างกายดีนะครับทางด้านกรังปรีน้อยเหลืออย่างเดียวครับก็คือกระดูกมวยประสบการณ์มวยนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนทางด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทย ชนะคะแนนด้านวังไพแบงค์ยูโร ล่าสุดมาแพ้คะแนนด้านเสือบุกบังหมัดคลองตันครับมาล่าสุดถือว่าฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะครับมีแพ้สลับชนะนะครับทางด้านกรังปรีน้อยนะครับวันนี้นะครับทางด้านกรังปรีน้อยครับพบกับทางด้านสิทธิชัยส.เดชะพันธ์นะครับถือว่าค่ายมวยส.เดชะพันธ์ก็นะครับทำมวยที่อาวุธมวยสวยงามครับถือว่าเป็นค่ายมวยอีกค่ายมวยหนึ่งที่อยู่คู่กับช่อง7นะครับ สิทธิชัยส.เดชะพันธ์ครับก็เป็นมวยอายุ18ปีส่วนสูง171เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเช่นกันครับจากอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.เดชะพันธ์ครับ สำหรับทางด้านสิทธิชัยก็เป็นมวยออกทรงมวยยืนมวยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับออกอ่อนแอนนิดหน่อยครับทางด้านสิทธิชัยครับเป็นมวยเข่าประเภทเปิดเกมเหมือนกันครับมีศอกที่อันตรายนะครับก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของศิลปะมวยไทยของค่ายมวยส.เดชะพันธ์เนี่ยนะครับจะทำมวยที่ อาวุธมวยนี่สวยงามนะครับนักมวยก็จะกล้าออกอาวุธค่อนข้างสูงแต่ก่อนค่ายมวยส.เดชะพันธ์เวลาที่มาชกที่ช่อง7โอกาสชนะค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับส่วนมากสถิติจะแพ้มากกว่าชนะแต่ว่าช่วงหลังนะครับดูว่า วิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าการฟิตซ้อมนะครับการแก้เกมต่างๆมองว่าพัฒนาการขึ้นมาดีเยอะๆดีเยอะมากขึ้นเลยครับค่ายมวยส.เดชะพันธ์นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ดูว่าน่าเชียร์เหมือนกันครับแบบสนั่นสิทธิชัยแต่ว่าการยืนมวยอาจไม่สวยงามมากนักนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นมวยเข่าปะทะมวยเข่าเหมือนกันนะครับ กรังปรีน้อยก็เป็นมวยเข่าแต่สิทธิชัยนี่นะครับจะมีเข่านะครับแล้วก็มีศอกที่ดูว่า คมกว่านะครับลูกฝีมือนี่นะครับทางด้านสิทธิชัยนี่ดูว่ายังมีฝีมืออยู่กว่าทางด้านกรังปรีน้อยนะครับส่วนตัวคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับแล้วส่วนตัวยังชื่นชอบที่สิทธิชัย ส.เดชะพันธ์นะครับดูว่าวันนี้นะครับมีโอกาสชนะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศอกหรือว่า นะครับในเรื่องของความหลากหลายของอาวุธดูว่าวันนี้ไม่เป็นรองนะครับส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่ด้าน สิทธิชัย ส.เดชะพันธ์ครับ